มาก
อร่อยเลย
อร่อยอ่ะ อร่อยไหม
บัวลอยขึ้นมาแล้วโหสวยว่ะมาตามรีวิวครับ
ป๋าเย็นตาโฟเห็นเขาว่าข้าวมันไก่ที่เนี่ยเด็ดแต่ต้องลองดูว่าอร่อยไหม
ครับ ก็ไม่น้อย
มากจะกินหมดหรือเปล่าเนี่ย
มันพอดีอยู่นะดีอยู่นะ
น้ำจิ้มเห็นเขาบอกว่ามันจะ feel เหมือนโรงแรมมนเทียนใช่ไหม
มนเทียน เออใช่
น่ากิน ให้หวานรีวิวนะคะ อร่อยปะ
ลองกินเองอร่อย
ลองกินเอง
ของผมเป็นน้ำจิ้มไทยนะ อร่อยเลย
อร่อยไหม ขอชิมของลูกนะคะ อืม
พอมันดีไหม
อืม
<laughs>
เดินแย่ง อร่อยอ่ะ น้ำซุปก็อร่อย นี่หว่าบอกว่าเมื่อไหร่จะได้กิน
เริ่มหงิดแล้ว
โอ้ยอ้วนหงิดแล้วครับ เย็นตาโฟมาแล้วนะคะ รสชาติเผ็ดอ่อนๆ ลูกชิ้นปลาที่นี่แบบอร่อย หมึกกรอบ หมึกกรอบที่นี่เต็งมาก เหลือไก่ชิ้นหนึ่งไว้ทำไมอ่ะ ทำไมเลือดไม่กินอ่ะ
งั้นไม่ได้กินอร่อยอร่อยอย่างนี้
เลือดอร่อย
คือข้าวมันไก่มันจะมีปัญหาอยู่2อันก็คือส่วนใหญ่จะน้อยไปกับเยอะไปอันนี้รู้สึกว่าไก่พอดี
ข้าวอร่อยนะเนี่ย
ข้าวอร่อยมาก พอมันอ่ะ
ไก่หมดแล้วเหรอ
ผัดไทยอร่อยอีกแล้ว
สั่งไหมล่ะ เล็กต้มยำค่ะ หลังจากที่กินข้าวมันไก่ไปแล้ว
อิ่มตั้งแต่ข้าวมันไก่แล้วแต่รู้สึกว่า
มันต้องลองใช่ไหม
อยากอ่ะ
ให้คุ้ม
น้ำต้มยำหอมมากนะ
ต้มยำน่ากินน่ะ ชิมสิ อร่อยนะเนี่ย จริงๆฉันชอบแนวนี้
เอามา
ไม่ อร่อยเลย
โอ้แล้วหมูสับอันนี้ดี
จริงเหรอ
มา
หมูอร่อย
นี่บัวลอยขึ้นมาแล้วโอ้สวยว่ะโอ้
มันเป็นยังไง
อร่อยมากบัวลอยมันจะมีความวุ้นๆอ่ะ
อร่อยจริงๆ
แล้วร้านที่นี่ก็ค่อนข้างใหญ่ ตอนแรกคิดว่ามีแค่ข้างหน้า แต่มันมีข้างหลังด้วย แล้วก็ค่อนข้างร่มรื่น แล้วก็ที่จอดโอเคเลย
ที่จอดก็มี
กินข้าวมันไก่ กินก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ แล้วก็บัวลอย เขาเรียกว่าทริประเบิดพุง